ตัวหรือเปล่า ว่าตัวเจ้าทำสิ่งใดอยู่ มีพระคู่มั่นแต่เหตุผลก่อนใดเล่า วันนี้ เธอ ถึงได้แต่งงานกับไอ้จาระกาแบบนี้แล้ว ข้าเสียใจนะบุษบา ปันใจให้กับชายอื่น เธอไม่คิดถึงข้าบ้างเลย
อีเหนา เราบุษบาฟังไม่ผิดใช่ไหม ท่านคืออีเหนา ใช่ ท่านรู้ตัว ว่าท่าน กับข้าบุษบาเป็นคู่มั่น แต่ท่านบอกว่าท่านเสียใจ ที่เห็นเราบุษบาแต่งงานกับชายอื่น ทำไมท่านไม่ถามตัวท่านเอง ว่าท่านน่ะ ทำแบบนี้กับเราทำไม ถ้าหากแม้ไม่เป็นเพราะตัวท่าน เป็นตัวต้นเหตุ เรื่องราวทั้งหมด มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ไหม อีเหนา ข้าบุษบา จะไม่โกรธท่าน